อ่า Teacher I'm fine.
<laughs>
อ่า Eat rice morning.
ไม่เลย
กินข้าวเช้าแล้วบ่
จืนอันนั้นเด้
ชื่อเนี่ย
จืนหมู
Fly Fox.
เลือดแปลง ลาบเป็ด
มา
อ่า Cheers.
ครั้งแรกของไอ้ไซกินเลือดแปลง
ครั้งแรกเลยนะ
อ่าครั้ง แรกเปิดทางห้อยใส่
first time สบายดีเนาะทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel วันนี้อยู่สตูเนาะอ่าไอโซสิเฮ็ด
Snack.
ปิ้งเป็ดฮะสแน็คไอโซสิเฮ็ดปิ้งไอ้บ่แม่นปิ้งเป็ดต้มเป็ดสูตรอ่าไอโซให้ไอไซกินเนาะไอไซมาจากอเมริกา เอาต้องพอดีเด้พอดีมื้อนี้จะสอน English class ให้เฮา วี วีเค
เนี่ยอัน K nine P ยังบ่เก่งพอเนาะ
อ่า
เฮาก็เลยต้องได้เชฟที่มาสอนเอ่ออาจารย์
อันนี้ไอ้ไซ
teacher เนาะ
teacher
เนี่ย
ลองลอง speak กับ teacher หน่อยหนึงเบิ่ง
อ่า Good morning teacher.
<laughs> บ่แม่นแล้ว <laughs> บ่แม่นมัน evening
Um
อ่าเอา
Hello teacher.
อืม
<laughs>
Hello teacher.
อ่าอ่า Teacher I'm fine.
บ่แม่นต้องถามว่า
ถามสบายดีเหรอ
อ่า
สบายดีบ่ How are you นะ
อ๋อ how how are you?
I'm fine. I'm fine.
เห็นบ่เราว่าสบายดี
Thank you.
เจ้าดี I'm sick.
<laughs> I'm sick.
<laughs> I'm fine.
I'm fine.
Okay.
And you eat rice?
<laughs> กินข้าวแล้วบ่
โอ้
You eat ไรบ่แม่นต้องให้ teacher สอนเลยนี่ teacher ว่ากินข้าวแล้วบ่วันนี้มันมีข้าวมันมีข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลง
อ่า eat rice morning.
นี่เลย
กินข้าวเช้าแล้วบ่
บ่แม่นมันต้องเป็น breakfast
อ๋อ breakfast morning breakfast breakfast ซื่อๆบ่
เบิ่งหน้าอาจารย์นี่ซีเรียส <laughs> เดี๋ยวนี้หน้าอาจารย์
อืม
ถามอีกไหม
อ่ามีข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าเขาว่าเขาว่า
อาจารย์
breakfast เนาะ
อืม
เอ่อข้าวสวยเขาก็ lunch เนาะ
Lunch
lunch
lunch และต้องมี
แม่น
คันลั่นซื่อๆมันลั่นแลน
อ่าร้านแลนแบบพี่แจ๊ค
run run ทันดีนะตอนนั้น run
โอ้ run lunch
อันนี้มันเป็น L ดิ
lunch
เอ่อ
lunch
ชื่อบ่ไอ้ใส่
lunch เออได้เรื่อง
lunch
lunch
เออพอได้พอได้
yeah back breakfast
อ่า
lunch
อ่าวันนี้ข้าวแลงวันนี้
ข้าวแรงข้าวแรง
night
บ่แม่น <laughs> เอาที่ว่าเขาจะไปพาผู้สาวไปไอ้อย่างดิน
อ๋อ dinner
เออ
เนี่ย
โอ้ snake
snake
ปลาแก่
ปากฮะ
ปลาแก่
fix fix โอ้ปากแก
เออปาเกคิวเตคิวเตปาเก
ใส่แหน
อืม
ถามอีกไหมว่าว่าว่าอาจารย์ที่อยู่ลาวโดนบ่ How long ต้องขึ้นว่า
How
how long
how how long บ่
อ่า
Teacher how long
จงจงบ่เอา teacher ขึ้น
อ๋ออ๋อ how long
will you
how long will you at Laos?
stay
<laughs>
stay stay
Stay stay with Laos.
อ่าบ่มีบ่มี with
<laughs>
Stay with me. In นะเป็น
ไปจื้อเพลงอีกแหละ
in in Laos ฮะ
กินเหล้ากินเหล้า
เออ
in
Stay in Laos
อ่าเอาเอาเป็นประโยชน์ยาวๆไปเลย
อ่า
อิหยังก็ how
How long?
how long
อ่า
จักบ่ถนัดแต่เดียลอก
เดี๋ยวเรา
เดียลอก
นั้น OnlyFans
<laughs>
เอาไหมเอา
อะ
อ่ะลองเบิ่งอ่ะลองเบิ่ง
อ่า how long
อืม
stay
เอาไว้
in Laos?
How long will you will you เจ้าจ่าเด้
อ๋อ How long will you stay
How long
ตัวเขาก็ได้
with Laos
in
in Laos
ในใน
in night
อ่าในใน in นี่มันในลาว
อืม in ในลาว
in ลาวอ่า in in ลาว
in in ในลาว
บ่
แซ่ก็ได้แซ่ก็ได้แซ่หนึ่งแล้วก็สองนั่นนะ
โอเค พี่แจ็คเป็นเรื่องนะ
ถอด
อัน
ถอดเนี่ยมันยัง
เดี๋ยวกล้วยทอดภาษาอังกฤษไอ้ไสให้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 เอาให้ลูกศิษย์เว้าก่อนกล้วย
วะ
Banana fry
เนี่ย
เออปิ้นปิ้นขึ้นมานี่ fried banana
Fry banana
มันต้องเอาทอดขึ้นก่อน
อ๋อ เพราะว่า
ภาษาลาวจะสลับกันดิ
เอ้า บัดเฟรนช์ฟรายดิซะ
อ่า มันเป็นอันนี้เนาะอ่า เรื่อง
มันทอด
เอาอะไรได้บัดนี้เอ้า
เขาจะมีคำนามกับคำคุณนามเด้
อืม
อ่า
ทางไหน
now
เอา
คำนามนี่มาหลัง
เอาแม่
ว้าย
เอาแล้ว
แกงอาจารย์เลย
เก่งอาจารย์
เออคำนามต้องมาหลัง
อืม
เออ French fries มันเป็นคำนามหมดอ่า
จักสี่ ตัวนี้
มันเป็น
แต่ว่าอันนี้อันนี้คำนามนี่ banana เนาะต้องไว้หลัง
มะกล้วยเด้
มันนี่คำคุณนามนะอ่า
เอ้า
fried
เฟรนเฟรนนี่แม่นแม่นมันบ่
อ่าฝรั่ง
ฝรั่ง
อ้าว
ฝรั่ง
คล้ายๆว่า
เฟรนช์ฟรายเอา
เออมันมันไปนำกันหมดเลย
แต่ว่า potato potato มันมันนั่นมันฝรั่ง
อ๋ออ๋อ แม่นของเพลงบ่ Potato
<laughs> บ่แม่น
วง Potato
fry banana
อ๋อ
ทอดจืน
อ่ะ
จืนจืนก็แม่นอันคำ
ตามพิธีกร
โอ้บัดนี้สมมุติว่า
ศัพท์เดียวว่ะ อาจารย์
อืม
เอามัน
มันถูกกินแล้วแหละ fried แปลว่าถูกกินแล้ว
อ่า
โค coconut fry
จืนมันก็
ปิ้นขึ้นปิ้นขึ้น
fry ต้องเอา fry ขึ้นก่อน
fry อ๋อ fry fry coconut
อืม
คือสมมติจืนจืน
จืนจืนบักนะ
จืนอันนั้นเด้
จืนนะ
จืนหมู
Fry pork
<laughs> teacher
ด้านคู่มือวะ
teacher จืนหมู
Fry pork
fry พวก
เออ
Fry pork
pork
ฮะ
pork
Pork
เออ
พวก
พวก
เออ มันออกอัวนะอัวอะไรกับข้าง
อ๋อ
พวกบ่แม่นพอกเนาะ
Fry fry
อ้าว
พวก
บ่มันสระอ
fry พวกพวก
พวก <laughs>
บ่ออกฟอได้ออกพอ pork
Fry พวก
เออ
อ๋อ
พวก โอ้
อ่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่ไอ้ไซเต็มสิบให้เท่าไหร่ดิ
ตอนไปเที่ยว
โอเค
ไปมาเลจะเอาโรงแรม
ไป
<laughs> โอเค โอเค ได้ได้ได้ ไปอันลอยน้ำพร้อมนะ
ไป ไปมาเลแล้วให้ให้ วี วี เค speak English เด้
เอ้ามาเลต้องเว้ามาเลแหล้วเนาะ
บ่มาเลก็
ยอชง
บ่แม่น
สิสับสนแล้วบัดนี้ จักสิเอาภาษาใด
บ่แม่น
อิหยังก็จะถามว่าให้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 
ส่วนหลายคนมาเลก็เว้าอังกฤษนี่แหละ
เขาเว้าอังกฤษเบิดเนาะ
แม่น
อังกฤษ
อ่า
เว้าอังกฤษ
ภาษาเขียนก็เขียนอังกฤษ
อิหยังแล้วจะถามว่าอิหยัง
หึ
อิหยังข้อยจักคะแนน
มันมันเป็น
อ่าจากคะแนนที่ว่าพวกพอกพวกพวกเลยเมื่อกี้
หว่างนี้บ่ อ้ายให้ ให้จักเก้าเดะหว่างหนึ่งนี่
ย่างเมือซะ
อ๋อให้เก้าเอ้ย
อ่า ให้เก้าเดะ
ยัง
บ่บ่ไปส่งไอ้ไสบัดนี้ ให้เลาย่างเมือ
อยากได้สิบ
อยู่อเมริกาเขาก็เฮ็ดขายบ่
เฮ็ด เห็นเขาเฮ็ดอยู่
อันนี้ประมาณเท่าใดอยู่อเมริกาไอ้ไส
จั่งหวะ
ห้า
ประมาณ อืมห้า
มิลเลียน
ห้านี่ เออ คัน
five ดอลลาร์
อืม
แม่นบ่
เออส่วนหลาย
ของของที่มันถูกๆจะประมาณห้าเนาะ
เออ ประมาณละ บ่ต่ำกว่าห้า
แพงบ้านเราแพงเดะ
เด้ แถวอยากรู้ว่าเป๊ปซี่อยู่พู้นเป็นจั่งใดรสชาติกับอยู่ลาว
แซ่บบ่
ก็หวานเนาะ
อ่า
<laughs> ก็หวาน
มันแก๊สแห้งบ่ มันกักแห้ง
โซดาที่มันกินมันซ่า
เออ แรงคือกันนะ
โอ้ มันมันมีหลายรสบ่ รสมะนาวรส
แม่น มีอันเอ่อ
มีรสเวฟเนาะมีรสอ่าสโคปิโอ
โอ๊ยอันนั้นคนละรส คนละรส
หมาก หมากเชอร์รี่ก็มีนะ
โอ้
เออ เชอร์รี่แดงๆอะนะ
เชอรี่ เลย
อ่า Cherry Coke Cherry Pepsi
ไปต้องลองแล้วว่ะ
อืม
คันได้ไปเดะ
ไปไปไปกินมาเลนี่เด้
อันนั้นเออเป๊ปซี่มาเลเซีย
มาเลเนี่ย อ่า
มีบ่
มาให้เอา วี เค มา
อาจจะมีอยู่
ว่ามัน
มันเป็นแบรนด์แบรนด์ระดับ
มี
สินค้า
โลก
โอ้
ตัวนี้จะหวานเนาะแต่เฮาหันมักตัวที่มันนุ่มๆตัวที่มันเป็นแบบ
เจ้าก็มักหนุ่มๆแหล้ว
นุ่มๆ
อ๋ออันนั้นอันนั้นมันทอดอันนั้นมันสุกแล้ว
อ๋อตัวนี้ดิบ
อันนี้มันจะกึ่งกึ่งสุก
อ๋อกึ่งสุก
มันจะมีสุกกว่านี้แล้วมันจะนิ่ม
อืม
อร่อยมาตัวนุ่มๆมาล่ะ
ทานแล้วมันจะนุ่ม
อันนี้ไปตากก่อนนะนี่เนาะ
ตัวนุ่มๆมันเป็นสีคือ
อันนี้เขาจะเอามาฝานบางๆแล้วก็ทอด
อืม
อ้าวมาแล้ว
อ้าว
โทบี้
โทบี้โทบี้
มาเขา
มาแล้ว
บ่รู้ว่ามาไผ
มันหิวนะ
มาคือกันแถวนี้แหละ
มันหนีไปจากมือ
จื่อเขาจะบ่
ผมไปเล่นมาได้
มาเจอเจ้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
โอเค มื้อแลงเราเว้าเรื่องรายละเอียดกันเนาะ
ประมาณเจ็ดโลสิบโลโดย
เอาเราจะไปมาเลจะคนมีผู้ใดไปนะ
มีหกคนไปนำกันเจ็ดทั้งอ้าย
ไม่เฮา
มีแหวตาเจ มีพี่แจ็ค
อ๋อ
โส แล้วก็สองอ้ายน้องพูด
เจมกูด้วย
ไปแล้วบ่ต้องบอกอังกฤษแถว วี วี เค เด้เพราะว่าให้เรียน speak เอาเด้
เออ
เวลาสั่งข้าวอีหยังออเดอร์
แม่น เออ คัน
ถ้าเบิ่งคลิปเนาะ
คันสั่งบ่เป็นก็บ่กินเนาะ
สั่งบ่เป็น
บ่เป็นบ่เป็นคือจะบ่ได้กินกันจะคนดอก
อ่าอ่าอ่าไอโซได้อ่า
แฮบอก
อ่าอ่า
แฮบอกว่าแฮจะเอาต้มมีใส่กระเป๋าไป เอามีกล่อง มีกล่องใส่กระเป๋าไปแบบกัน
อ๋อ เอามีกล้อง
กันแบบสั่งเขาบ่ถือกันนะก็จะกินหมีเอาหมีในใส่กระเป๋าเดินทางไปเลยกินต้มหมีอย่างเดียวเลยว่าอยู่โรงแรม
เออ ยัน ยันบ่รอดเนาะ
กันเลยกันไปก่อนได้ปะใครกระเป๋าใหญ่ๆแฮบอกว่าจะฝากไปว่ะ
อ๋อเจ็บปาก
ใครกระเป๋าใหญ่ๆฝากไปเด้อมาม่าแพ็คหนึ่งว่ะ
จักไปใส่ละแฮวอันนี้ไอโซถ่ายไปเบิ่งอยู่ในซองไอโซนะทุกคนไอโซเราก็สิถ่ายคลิปอันนี้เขาถ่ายเบื้องหลังเป็ดจักโลไอโซ
สี่โลไป
สี่โล
สองตัว
สี่สี่แสนบ่ฮอดบ่
สี่แสนปลาย
ประมาณสี่แสนปลายทุกคน
อ่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวหน่อยตัวหนึ่งมันตัวใหญ่กว่าสองมันสิมันสิหลายโพดมันสิกินบ่เบิด
อืมอันนี้สิเฮ็ดแกงเนาะแกงสูตรไอโซไปเบิ่งอยู่ซองไอโซเนาะทุกคนอ่าต้มอยู่
วิธีไอ้ไส้ไปเฮ็ดกินอยู่อเมริกาได้เลย
อือฮึ
ตอนนี้ต้มข้างน้ำมาแล้ว
แจ็คสารวันก็ล้างผักอยู่เนาะทุกคน Yeah bro, what are you doing?
ล้างผัก
อืมล้างผัก wash washing the vegetable แม่นบ่ไอ้ใส่
แม่น
ล้างผัก washing washing อันตัวเบิ่งเด้เฮาสิว่าจังได what watching
เออถูกต้อง
watching
เออหนักๆว่าซั่น
เบิ่ง watching
Watching.
เบิ่ง watching
อ่า
Watching.
washing shing
อ่าเบา
sing นี่มันแล้วล้างผักเด้
Watching. Watching uh, What is
wash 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 นี่มัน
ๆ watch
Wash.
wash ถือบ่
Wash.
อ่า
wash มันล้าง
Wash.
เออ
เบิ่งได้ป่ะนี่
watch
watch
อ่า
Washing see
watching
อ่า
what
See.
sing sing หรือตัวตัวจอ
สิ่งเด็ดสี่เด็ด
เบิ่งนี่
ing นะมันสะกด ing ตอนท้ายกำลังกำลังเฮ็ด
sing watching
แนวใดแนวหนึ่งแล้วเราใส่ ing
ถือบ่ไอ้ใจ
กำลังล้างกำลังเบิ่ง
watching
อ่า
เบิ่ง
ได้สิบผู้นี้ได้สิบ
เนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวลองเบิ่งเอา
Watching.
โอ้สิบสิบ้
โอ yeah help บี บี เค สิบสกอร์
เมื่อส่งไอ้ไส้มือแรก
ได้สิ
ไปส่งโอ้ย help บี บี เค ไปหาไปใส่
บ่ต้องบ่ต้องย่านหมาแล้วบัดนี้
ไอ้ใส่ผักอยู่ใกล้ๆสตูเนาะทุกคน
ระยางระยางเมื่อนี่มาอะไรแล้วเลย
แม่นบ่
มาอยู่หลังเป็นลาย
หมายเอากลับแข้งและคู่
ลายเนาะอันนี้ไอโซต้ม
อ่า
ต้มก่อน Today Sopana will cook for us the duck soup
มาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เฮ็ดเฮ็ดปิ้ง
เพราะเราหากระตื่นนะนี่
น้ำฟดอยู่
บอฮอนออกไปเรียกแล้วกลับมาใหม่
อ๋อมานอนต่อ
นอนต่อ สามชั่วโมงอยู่
มื้อนี้ไอโซเฮ็ดหยังกินตอบเป็นอังกฤษ
เอ่อ
Today
ลาวดัก
ลาวดากดากนี่บ่
ลาวดัก ดัก เลือดแป้ง
ฮะ
เลือดแป้งเป็ด <laughs> ลาวมันเลือดวะ
บ่แม่นเลือดแม่น blood แม่นบ่ไอ้ไส
blood
อีกมาหนึ่งเย็นเย็น blood
blood
อ่า
เด้อ
blood
อ่า
blood
blood duck
blood
บ่แม่นต้องต้อง duck ขึ้นก่อนเนาะ
duck blood
อ่า
duck blood
ถ้าสิกิน
เนี่ย
กับกับแกงดิ
มัน
baby oil
ไม่มีอ้อย
ฮะ
บ่แม่น
มา
เออเอาเดี๋ยวไปเบิ่งซองไอโซนะทุกคนขั้นตอนเวลาแต่งกิน มีแต่แล้วคืออะไรแล้วกบสิถ่ายต่อนะทุกคน เดี๋ยวถ่ายไอโซถ่ายคลิป วิธีขั้นตอน ไปเบิ่งซองไอโซเนาะโซพนา Channel Lifestyle อย่าลืมไปเบิ่งเนาะทุกคนสนิทผักอยู่ซองไอโซเนาะทุกคน
หอมหมูแดง
อ่า อันนี้ อันนี้ว่าจังได๋แล้วว่าไอโซ
ลืมนะหอมไปเรื่อยผักชีหอมไปเรื่อย
จะจะมีสอนเนาะทุกคนอยู่ในซองไอโซเนาะ
สอนภาษาอังกฤษพอ
แล้วก็อันนี้ขาดบ่ได้ได้นี่
ตัวพอนัว
คันบ่ถ่ายนี่เครียดเด้ต
เออ้เครียดแล้วบ่ว่า
องได้ถ่ายอีก
บ่ได้กลับมาอีก
นำแล้ว
อันนี้ออเดอร์ได้เนาะทุกคนโสพนัวเนาะใส่
ไทย แม่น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 
ออเดอร์อยู่ใส่
ตอนนี้ต้องคันไผอยากซิมก่อนก็สามารถสั่งในเว็บเราสะพายก่อนเนาะแต่สามารถถ้าอยากซื้อกับเราโดยตรงก็เฮาไปอเมริกาก็มาซื้อได้เฮาก็สิจ่ายให้
อ่า อืม นี่
เนาะ
ใส่
ก็ยังขวดสิบเก้าจุดเก้าอยู่ห้าสิบนั่นแหละเนาะประมาณเก้าสุดจุดปลายคันซื้อประมาณห้าขวดสิบขวดก็ประมาณนั้นแต่ซื้อหลายๆเป็น
อืม อืม
เก้าแพ็คสิบห้าสิบแพ็คนั่นนี่ก็น่าจะได้อยู่สี่ห้าเหรียญ
อืม
ก็คันไปสิเอาไปขายต่อหรือว่านั่นนี่หรือว่าเก็บเอาไปเอ่อตอนญาติพี่น้องหยังก็ได้เดี๋ยวแต่เนาะ
อย่า อืมอย่าลืมนะทุกคนไปติด
แม่น
อันนี้ก็เป็นการ
ซื้อหลายก็สิถูกลงซื้อน้อยก็อาจจะประมาณสิบหั่นแหละเนาะก็
แม่น อืม อย่าลืมไป support
บางคนสิน้อยใจว่าเออข้อยซื้อตอนนั้นคือสิบเหรียญตอนนี้มันคือมีห้าเหรียญสี่เหรียญหกเหรียญบ้าวะอันนั้นจำนวนหลาย
อืม มันขึ้นอ่า
อ่าคือนำจำนวนหลายถ้าซื้อเป็นอ่าแก๊สหนึ่งมันมีสิบสองขวดถ้าซื้อเป็นสิบ
อ่า
สิบแพ็คก็น่าจะได้อยู่ประมาณห้าหกเหรียญเจ็ดเหรียญก็ว่าไปแล้วแล้วแต่แล้วแต่ค่าเฉลี่ยว่ามันสิหลายน้อยส่ำใดเนาะ
อ๋อ อืม เนาะทุกคนอย่าลืมไป support ไอโซเนาะนี่เนาะโซพนัว อันนี้ต้องมีติดแล้วกับเมนูไปเบิ่งอยู่ในซองเราเนาะขั้นตอนเฮ็ด
เฮียนฮูดเฮ็ดตามได้เลย
เฮ็ดได้กินเลย ไอ้ไซก็จื้อสูตรไอ้ไซก็ถ่ายรูปไว้เพื่อไปกลับไปอเมริกาไอ้ไซก็สิเฮ็ด
แม่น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  อันนี้ใส่สามารถไปเปิดเบิ่งเลยเปิดเบิ่งตัวใดที่มันอันนั้น
บ่ทันบ่จื้อ
บ่ทันก็เออก็วิวเบิ่งตัวใดที่มันนั่นนี่ตัวใดที่เราสอนภาษาอังกฤษกันเราก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้ก็วิวไป
อืม
ขั้นตอนที่เฮ็ด
อันนี้ อันนี้ก็ฟดแล้วนะทุกคน
ปกติก็บ่ได้ค่อยบอกละเอียดขนาดนั้นเนาะตอนนี้คือบอกละเอียดเลย
อันนี้ฟดแล้วเนี่ย ฮ้อนนเรียบร้อยน้ำเป็ดออกมาเลยนี่ น้ำมันเนาะนี่
ตักเอาเลยขั้นเอาเมตรมันเบิ่งเลย
คนจัดการละ
ฮะ
เด้อ
มันไงบ้าง ตักออกเลย
นี่ อันนี้ต้องตักออกนะทุกคนอันนี้
โดนเด็ดเด็ด
drug soup มันบอกไอ้ไซ
ฮะ
ต้มเป็ด drug soup
Duck soup เออ
drug
duck
duck
บ่มี R duck
soup อ๋อ duck
เออ
duck
เออ
ตักทีมใส่โซ ข้างๆ
เออทางที่ดินได้
อันนี้น้ำมันออกนะทุกคน อันนี้เขาเอิ้นอ้อยป่ะ ไอ้ไซ
Oil
oil
อืม
oil
เออ
เอา oil ออกนะทุกคน
โอ้ยเอา
เออ
take out take out
เอ่อ
taking out oil
เออหรือ grease คันเป็นอาหาร grease
grease
เออ
Baby oil.
Baby oil
<laughs> grease grease oil
grease grease ละละ grease
อ๋อเอาเอาเอาออกแค่แค่แบบอ๋อ
เออ เออไขมันไขมันเนาะกับ grease
grease
อ่า
คือคือ grease นี่คืออันประเทศท่านบ่
คือประเทศเสียงเสียงเดียวกันแต่สะกดต่าง
grease อ๋อ อันนี้ต้องตักออกนะทุกคนเนาะ grease จังใดก็เครื่องปรุงเนาะทุกคน แล้วไอโซเราก็จะเอา เครื่องปรุงใส่ก็จะมีลาบมีแกง น้ำมันจากเป็ด นี่ อ่ะโอเคเลย แต่แซ่บได้นี่โอ้ อืม
อืม
อ๋อทุกคนระวังอันนี้เราก็เด็ดผัก
แม่นบ่
ซื้ออีหยังละไว้ใส่
Basil Thai basil
ไทยเบซัน
เออ
เบซันป่ะ
basil
ไทยเบโซ
เบโซ เบโซ
เออ
ไทยเบโซนะ
ไทยเบโซอ๋อจะเป็นคำว่าไทยจะเป็นของไทยเนาะ
เออไทย
ไทยเบโซ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเป็นของไทยเลย
เพราะว่าอยู่อเมริกาส่วนหลายอั่น แรกๆแต่ก่อนจะหาอาหารลาวนี่ ถ้าเปิดนี่จะบ่ค่อยมีไผเขา เขาบ่ฮู้เขาบ่เคยกินเลย
อืม อืม
เออ
เขาจะใส่เป็น Thai food เป็นอ่า
อ๋
เออ
อืมเห็นบ่
อ
เออ
บางคนคนลาวเปิดอยู่แต่ก็เขียนว่าร้านอาหารไทยลาวฟู้ด
เออ
เพื่อ คนอ่า
เออ
อเมริกาเขาก็สิได้เข้าใจง่ายแต่เดี๋ยวนี้อาหารลาวก็เริ่มเริ่ม
นั่นละ
เขาเริ่มรู้จักหลายแล้วแหละเพราะเขาก็มาลาวหลายแต่สมัยก่อนนั่นแรกๆนั่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราไปอยู่นี่ก็
เออ เออ
แทบสิ
บ่มีแล้วเนาะเขาเป็นอพยพไปนะอ่า
แม่นๆๆเขาบ่รู้
เขาบ่ฮู้
เออเขา เขามีก่อนเขาเนี่ย
ผู้น้อย
เขาบ่ฮู้ซ้ำว่าลาวอยู่หม้องใด
แม่นๆๆต้องบอกว่าลาวติดกับไทย
อ่า
Southeast Asia
อ่า
อืมลบเลย
ติดกับไทย
ข้อมูลแน่นนะเว้ย
โอ้แน่นอน
แม่นๆ
<coughs> เอาเดี๋ยวเฮ็ดช่วยกันนะทุกคน
เออเอ้านึกว่าสิอันนั้นนึกว่าสิถ่ายอย่างเดียวโอ้จักความอยู่จัก
ฮะ โอ้ ก็ตั้งกล้องก่อนให้ล้างมือก่อนดิ
ลงมือลงมือลงมือ
จักความอยู่ซะ
ตอนนี้ก็ท่าเนาะทุกคนไอโซก็เอาอันนี้ออกมา
เอาวิดีโอนี่
อันนี้จะเฮ็ดลาบเนาะทุกคน
แกงที่
We're gonna make ลาบ ลาบเป็ด duck ลาบเป็ด อันนี้ป้าให้มันเย็นแล้วก็ซอยเนาะ เป็ดเนาะ duck เป็ด แช่พัดลมให้มันเย็น ปลามัน cool down แล้วแกงแกงไปเบิ่งอยู่ช่องไอโซเนาะว่าใส่อย่างแน่ทุกคน สูตรเรา
ใส่มะนาวดองเด้อ
สูตรไอโซต้องไปเบิ่ง
ใส่มะนาวดองเฮ็ดเฮ็ดกินน้ำเลยเลยเฮ็ดตามเลยเลยสามารถสามารถกินได้
ไปเบิ่งเนาะทุกคนอยู่ในช่อง YouTube
นี่เป็นส่วนที่บอกแนะนำไอ้ไส้เนาะเด้อเฮ็ดต้มเป็ดคือจะแบบ
โสภณา และ
พิชิตใจเนี่ยอีกครั้งนึง
อันนี้ก็จะใส่ลาบเป็ดเนาะทุกคน
แมน
อันนี้ใส่ลาบเป็ดยังถ่ามันจะไงเฮาก็ซอยครับ
ไอ้เจ้า
แล้วก็ฟัก
ปิดเลยวะ
อันนี้ก็กำลังซอยเนาะทุกคนขั้นตอนเบิ่งอยู่ในซองไอโซ วิธีเฮ็ดเนาะเฮ็ดเลือดแปลงกับลาบเป็ดทุกอย่าง ไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะทุกคน
ไอ้ไอ้โซ่บอก
ทางวันวันนี้แฮว วี วี เค ที่สั่งปิด
Camera shut down shut down camera
Camera shut down shut down camera camera shut down มันว่าให้เว้าว่าหยังวะ
Stop rec เด้
shut down camera
stop recording
บ่อันนี้อันนั้น stop record
มันมันต้องให้มันต้องให้ stop ก่อนตอนนี้เขาถ่ายอยู่เด้
stop เลยเด้ stop แล้ว
ใช่ป่ะ
อืม shut down camera camera shut down
<laughs> แล้ว วับ
shut down camera
เอาเบาดู
น่าจะเป็นทำไม shut down camera
แล้วบอก
shut down camera เอ้ได้แล้วเนาะ
โอ้เฟีย
นะมันแน่นอนวะ
เอาวี พี เค ว่ะ
มันต้องสำเนียงตัวนี้ต้องได้นะ
สำเนียงเมกันเนาะ
แมน
อ๋อพอมีอาจารย์สอนใส่
บ่เกี่ยว
ใส่อยู่
บ่เกี่ยว
ใช่ว่าเกี่ยวทำเนียงมาบอก
เรา เราเว้าเองเด้อน่ะ
Shut down Shut down อันนี้ก็เฮ็ดนะทุกคน อันนี้จะเฮ็ดเลือดแปลงซีนอันนี้เป็นเลือดเลือด
เอาถ่ายชุดแล้วมานี่แม่นแล้วแล้วมานี่ใส่หอมลาบเข้าไป หอมป่นนั่นแหละมีอ่าผักบัวละพาหอมนี่มันจะเฮ็ดให้บ่คาวเลย แต่ว่าก็ทางเวียงจันทน์เรานี่จะใส่เป็นอ่าหอมหอม หอมเจียว หอมแดงทอดหั้นนะ
เปิดไทม์
แม่นๆไอ้ใส่จะเป็น first time ที่เราจะลองเบิ่งเนาะ
ตอนนี้แต่งกินแล้วเบิดแล้วเนาะทุกคน ไปเบิ่งอยู่ช่องไอโซเนาะขั้นตอนแต่งอันนี้เป็นลาบ ลาบเป็ด วิธีเฮ็ดจะอยู่ในซองไอโซเอ้าใส่ถั่วดินบ่
บ่มันมันเหลือจาก
สูเครื่องเครื่องปรุงนี่คือใส่ใส่ตอนหลังมันบ่
วิธีเฮ็ดอยู่ซองไอโซเนาะทุกคนไปเบิ่ง
หลังจากเจ้าเอาน้ำออกมาแล้ว
แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือโซพนัวเนาะต้องใส่
อ่ามันมันเหลือน้ำน้อยเดียวแล้วก็จังใส่เครื่องปรุงเนาะ
ปลาแดก
จังเฮาก็เพิ่มเป็น
เลือดแปลงวิธีเฮ็ดสูตรปากเซเนาะไปเบิ่งอยู่ในซองไอโซคือกัน
ไปที่ดูก่อน อันนั้นสำหรับที่เฮาเฮ็ดแบบแป้งแต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบแป้งเฮาใส่ของกันได้ก็ได้
แกงเป็ดเนาะ เลือดแปลง
อืมเฮาก็ใส่มะนาวดองใส่หยังก็ได้
ลาบเป็ด
เฮาชิมเบิ่งถ้ามันโอเคเฮาจะปรุงใส่ มา
อ่า cheers
เชียร์เลย
ครั้งแรกของไอไซกินเลือดแปลง
เด้อ ครั้งแรกเลยเนาะ
อ่าครั้ง แรกเปิดทางง่อยใส่
first time
คาวบ่
บ่คาว
บ่มีความคาวเลยเนาะ
อืม
ไม่บอก
แซ่บ
อืม
กัดบักพริกหน่อยหนึ่งไง กี่ตายแค่ มันต้องแก้มไหม
เป็นจั่งใดไอไซ
เอามันหนักแล้วเนาะ
อ่า
สิ่งที่คิดกับกิน
ต่างกันเนาะ
ตอนที่ว่ายังบ่ได้กิน
อยากต้องลึบ ต้องลึบออกจากสมองก่อนก่อนกิน
อ่า
อืม
นะบัดนี้เราสิกินข้าวนะทุกคน
ได้หลาย เอาครับ
เอาชิมลาบมานี่
เอาไว้
ลาบห้อง ข้าวเหนียวไง
มัน smooth นะ
มัน smooth
เนี่ยฟังอะไรเลยข้าวเหนียว
มีลาบนะทุกคน
เขามันถือล่มเลย
อ่า
มันอยากเริ่มเหนื่อยแล้ว มาชิมลาบซุปมานี่กับข้าวเหนียวห้อง ลาบซุปเริ่มนี้แล้ว อืม
น้ำร้อนนี่ซดได้เลยเด้อบ่เป่าก็ได้ผู้ดีแซ่บ
อืมแม่น
บ่ได้ร้อน
อืมหอม
มาตัว
รู้สึกหอมมะนาว
น้ำหนาวหน่อย
ตัวมะเขือ
หอบสิ่งเนี่ย บี เอ็ม จี แปดบูท
บ่กินข้าวอยู่นอกบ้านคือมากินข้าวอยู่บ้าน
อืม ที่แซ่บตัว
เอามาเออ
ตัวนี้ก็เป็นพวก ตัดต่อแล้วก็เป็น ตากล้องนำ แล้วก็คุมพวกเซิร์ฟเวอร์
อืม
แฮ็กคนอื่น
ไปเลย
อันนี้ได้สองไม้อีกมั้ย
เห็นเนาะ
<laughs>
สบายดี
มันหน่อยกว่าลาวอ่ะ
ใช่ใช่
อะไรวะ
ลาบเป็นจั่งใดไส
ครับสุดยอดเลย
มาอยู่เบื้องโปรแกรมทีม
เป็นยอด
สุดยอดเลย
เบื้องโปรแกรมให้ทีมนี้
มันมันนัวมัน balance นะ
อ๋อ
อ่าเครื่องครบ อืม
รสชาติอยู่นี่กับอยู่อเมริกาเป็นจั่งใดสำหรับไอ้ไส
มันก็แล้วแต่สร้างนะแล้วแล้วแล้วแต่สร้าง
เนาะแล้วแล้วแต่สูตร
แต่พ่อครัว
เออ
อะไรแต่สร้าง
แล้วแต่สูตร
<laughs>
อ้าว
ซื้อเบียร์มาว่ะนี่นะนี่เลย
โอเคนะ
เบี้ยวะ
เลือดแปลง เรากินแล้วเรามักแท้มักว่าแบบติดใจ แกงก็แซ่บ
อืม
มันจะหอม
เอาเชฟอาหารอาหารลาวพุทธ
อืม
เราเดิมเนาะ
เราเดิม
เราเดิม
จะซื้อดีๆแล้ว
เออ
สบายดี
สบายดี
ไม่ยากเขาเราฮะ
เลยสบายดี
เนี่ยจิมมี่เราการสอนน้องคิดทำอะไร
อืม
โลกกลุ่มแฮงจะเป็น
พี่น้องเขาเป็น
อืม
เป็นดูหน้าสาวของมิน
เป็นยังบูฮู
ไปเลยรสชาติ you good you look you like
Yeah.
แซ่บบ่
Yummy.
โอ้ yummy โอ้ yummy baby oil
No.
No no baby baby oil เนี่ย
ชิมมั้งจิมมี่ลาบฝีมือข่อยเฮ็ดให้
เนาะกินต่อกันนะทุกคนเนาะทุกคนตอนนี้ก็กินอิ่มละ
อิ่มแล้วบ่
Are you full?
Yeah.
Full บ่ Full Full.
Full.
Of course.
อ๋อ
You full?
ใช่
Yeah, yeah.
ใส่ตอนเดือดไปแล้วมันจะ
อ่า full fat
จะเป็นอีกรสชาติ
Full five, four five six.
จะนุ่มแล้วก็กลมกล่อมกว่า
Full fat.
จะมีมะนาวดองแต่
Full fat
อิ่มไวแท้นะ
อ๋อ full fat
เป็นอีกรสชาติ
อ๋อ
เข้มข้นไปอีกแบบนึง
ถามถาม teacher อ่าไอ้ไซ
อิ่มไวนี่
คือคือว่าเจ้าคืออิ่มไวแท้เป็นอังกฤษ full fat
อีมันโฟเนาะ
full
แฟตเด้
full full หรือว่า four
โฟ
four four คือสี่นี่ว่ะ
เออ
four
เออมันอันนั้นเนาะ
อ๋อ four โอ้เสียมาว่ะ
เรียนสามสี่เดือน
โอ้
เก่งแต่เก่งคำเดียวนะ
full
Good boy.
Good boy.
โซ
Good boy.
ฮะ
โฟนี่จะเฮียนมาเลยจ้ะ
ไอ้ไส้ซ้อนนี่
เออ
ไอ้ไส้ซ้อนออกเสียง
โอ้
คืออิ่มไวแท้นี่เนี่ย
Food boy.
ช่วยหมูเด้ง
Food for
เจออยู่
fast
แต่ยังไง
fat
fast
Fat.
เขาใส่ชีวิตอยู่อเมริกาน่ะประมาณสามเดือนนะหกเดือนนี่ค่อยเริ่มบอกร้ายได้ร้ายนิดหน่อยเพราะว่าเขาต้องบอกน้ำเลยกะแต่ก็ลองพี่ต้องถือนะคำนี้มันบ่ถือเขาก็สามารถถามก็ได้ว่าเขาจะได้ที่แบบนั้นมันสิเป็นไว้อันเฮียนแหละกะไปเฮ็ดแนวอื่นบัดนี้
ความตัว
คิดเขา
U W L บ่
แม่น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โฟ
ตำโซพนัวตำโซพนัว
คือเบียร์ก็ได้
คือแต่บ่แม่นเด้อ
เนาะโฟนี่มันสิสระโอตามล้วนๆเนาะ
อันนี้
U L
ในพจนามคน
เอาเนาะทุกคนกินอิ่มแต่ว่าขาดบ่ได้ก็คืออีหยังก็ไอโซ
มาอีกแล้วบักนี่
เอาเดี๋ยวบ่ทายก็ว่าให้อีก
โอ้อ่า
มีเมื่อวานจริงไหม
แซ่บ
อีกคน
โซบนัว
แม่นต้องต้องใส่นะทุกคน
ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่แมน
คันบ่ใส่นี่บ่แซ่บเนาะไอใส่เนาะ เพราะว่าแต่งกินต้องใส่โสภนัว
หรือเว้าเว้าเว้ากับแม่อยู่
ใส่
ลาบลาบนะใส่ใส่ปลาแดก
ลาบใส่ตัวนัวจองหนึงน่ะ
แม่นแม่น
แต่ว่าต้องดูปริมาณอันนั้นนำเด้ปริมาณซี้นเป็ดอ่าเครื่องวัตถุดิบของนำเด้
เนาะ
เขาไปใส่อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ชีเบิร์ดซ้ำนี่เนาะทุกคน ถ้าว่าอยากเห็นขั้นตอนวิธีแต่ง ไปเบิ่งอยู่ในซองไอโซทุกคน
ใส่บวงนี่ก็ได้สอง
วิธีเราสอนครบเนาะทุกอย่างนี่ก็แซ่บหลายแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย Thank you guys for watching.
น้อง
บ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบาย
น้อง
bro บ๊ายบาย
Yeah.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จริงๆอะไรขั้น
Oh, see you again.
Yeah, yeah, baby. Yeah, baby oil.
Baby oil, yeah.
ก็ส่งหรือว่าต้ม
อ่า tonight.
Yeah, yeah.
เอามาตำ
บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน บ๊ายบาย
เรียนแล้วนะ